สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในวันสงกรานต์ 7 กิจกรรมความเชื่อ เสริมความเป็นมงคล ความรุ่งเรืองแก่ชีวิต เข้ามาแล้วฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ ความเชื่อวันสงกรานต์เกี่ยวกับวัฒนธรรม ความศรัทธา และการเริ่มต้นใหม่ของคนไทย วันสงกรานต์หรือที่รู้จักกันวันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นเทศกาลสำคัญของประเทศไทย ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี นอกจากจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานจากการเล่นสาดน้ำแล้ว วันสงกรานต์ยังมีความหมายลึกซึ้งทางวัฒนธรรมและความเชื่อดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาช้านาน ความเชื่อเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ สงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย จึงมีความเชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผู้คนจึงนิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า ล้างบาป ล้างความทุกข์โศก รวมถึงการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อขอพรและแสดงความเคารพ ถือเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัวในปีใหม่ที่กำลังเริ่มต้น ความเชื่อเกี่ยวกับการชำระล้างสิ่งไม่ดี น้ำถือเป็นสัญลักษณ์ของความสะอาดบริสุทธิ์ คนไทยจึงเชื่อว่าการสาดน้ำในวันสงกรานต์ช่วยชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต เช่น ความโชคร้าย ความทุกข์ใจ และนำพาความสดชื่นมาแทน การรดน้ำพระหรือสรงน้ำพระพุทธรูปจึงเป็นพิธีกรรมสำคัญที่มักเห็นกันทั่วไปในช่วงเทศกาลนี้ ความเชื่อเกี่ยวกับการเสริมดวง ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย มีประเพณีการแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีมงคลในวันสงกรานต์ และบางคนก็เลือกไปสะเดาะเคราะห์หรือปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเสริมดวงชะตา เชื่อว่าการทำความดีในช่วงปีใหม่ไทย จะส่งผลให้ตลอดทั้งปีเต็มไปด้วยความสุขและความเจริญรุ่งเรือง วันสงกรานต์กับตำนานนางสงกรานต์ ตามคติความเชื่อไทยและพราหมณ์ มีตำนานนางสงกรานต์ซึ่งเป็นเทพธิดาทั้งเจ็ดที่สลับกันออกมาเป็นตัวแทนประจำปี โดยแต่ละนางจะมีสีประจำวัน เครื่องแต่งกายและสัตว์พาหนะแตกต่างกันไป เชื่อกันว่านางสงกรานต์ผู้ใดที่มาปรากฏในวันปีใหม่ จะส่งผลต่อโชคชะตาและความเป็นอยู่ของผู้คนในปีนั้น ความเชื่อวันสงกรานต์เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงถึงความผูกพันของคนไทยกับธรรมชาติ ศาสนา และครอบครัว เป็นเวลาที่ผู้คนได้หยุดพักจากการทำงาน กลับบ้านเกิด ทำบุญ ไหว้พระ และแสดงความกตัญญูต่อผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเล่นน้ำหรือไม่ สาระสำคัญของสงกรานต์คือการเริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขและเป็นสิริมงคล สำหรับ 7 กิจกรรมความเชื่อที่ควรทำวันสงกรานต์เพื่อเสริมความเป็นมงคลและความรุ่งเรืองแก่ชีวิต 1. การทำบุญตักบาตรถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศลให้ตัวเองและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ การเตรียมอาหารเพื่อไปถวายพระภิกษุสงฆ์ในวันสงกรานต์ก็ถือเป็นเรื่องที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานานตั้งแต่ยุคสมัยก่อน 2. สรงน้ำพระ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการอวยพรปีใหม่ ซึ่งน้ำที่ใช้สรงนั้นจะเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำที่ถูกผสมจากน้ำอบก็ได้เช่นกัน การสรงน้ำพระนั้นมีความเชื่อว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในช่วงของวันเริ่มต้นปี 3. นำทรายเข้าวัด เป็นประเพณีของทางเหนือ โดยมีความเชื่อว่าจะนำโชคลาภความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา บางที่ก็เชื่อว่าการที่ทรายติดเท้าออกไปจะเป็นบาป การขนทรายเข้าวัดจึงเป็นเหมือนการล้างบาปไปในตัว ปกติแล้วประเพณีการก่อกองทรายจะจัดขึ้นในวันใดวันหนึ่งระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 4. การปล่อยนกปล่อยปลา เชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป ให้มีความสุขความสบายในวันขึ้นปีใหม่ไทย อย่างไรก็ตาม การที่จะทำบุญในรูปแบบนี้ควรศึกษาการปล่อยสัตว์ให้ถูกสถานที่และถูกวิธีด้วย 5. การบังสุกุลอัฐิ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับ มักจะทำในวันใดวันหนึ่ง 13-15 เมษายน หรือทำวันเดียวกับวันที่สรงน้ำพระ โดยหากการรักษาอัฐิไว้ในบ้าน ก็จะนิมนต์พระมาบังสุกุลที่บ้าน หรือใช้วิธีนำอัฐิไปรวมกันที่วัด แล้วให้พระทำพิธี การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษนับเป็นเรื่องดี นับเป็นการแสดงความกตัญญูอีกรูปแบบหนึ่งอีกด้วย 6. ล้างเท้าขอขมาพ่อแม่ คือการไปขอคำอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และขอขมาไม่ว่าจะทำผิด ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หากได้ล้างเท้าขอขมาต่อท่านแล้ว และได้รับพร เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง และกิจกรรมสุดท้าย 7. ทำความสะอาดบ้านเรือน เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ โดยคนโบราณเชื่อกันว่าการทำความสะอาดจะช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีในปีที่ผ่านมาหมดไป และจะทำให้หมดทุกข์หมดโศก เริ่มต้นปีใหม่ได้ดีกว่าเดิมอีกด้วย เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในวันสงกรานต์ 7 กิจกรรมความเชื่อเพื่อเสริมความเป็นมงคล ความรุ่งเรืองแก่ชีวิต ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คัดมาจาก themercuryview.com และ Daily News Online ก่อนจากกันไปฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง